เปิดโหมดโกลาหล ตอนนี้ไม่มีอะไรหยุดฉันได้แล้ว ทำอะไรสักอย่างสิ ฉันจัดการเอง
Overload
ทิ้ง
อยู่นี่
ไปจัดการเธอ
จัดไป ไงยหนูนอนได้แล้วล่ะ
ระบบผิดปกติ
Error
โอ้ยก็ยังชั่วทำได้ดีมากเธอได้งานนี้ไปเลยนะตอนนี้เธอได้เป็นพี่เลี้ยงแล้ว นายอำเภอคนใหม่มาแล้ว
นี่จะกำจัดเธอได้
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย วางแผนร้ายอะไรเหรอ
อุ๊ย
เป็นเวนส์เดย์เองแหละ
ดูเหมือนเธอเจอปัญหาแล้วล่ะ
ไม่เธอต่างหากที่เจอปัญหานะเธอต้องใช้เวลาทำความสะอาดสักพักเลย
ฮะ ฮะ แน่ใจเหรอ นี่จะทำให้แล้วเธอได้จริงๆเลยล่ะ
ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ยังไงนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ต้องจัดการกับเรื่องยุ่ง
แม่ต้องไม่ชอบแน่ๆที่ได้เห็น
ดีนะเนี่ยที่เธอช้า สงสัยซอฟต์แวร์จะยังไม่กลับมาเป็นปกติ ก็เอาเลย
โอเคเธอทาเองนะฉันจะทาสีให้แจ่มเลยมาทาสีโซฟาให้แดงแจ๋ไปเลยแม่จะต้องโกรธแน่เธอจะโดนไล่ออกเร็วซะยิ่งกว่าดีดนิ้วเสร็จแล้ว
ไหนขอดูหน่อยสิ ฉันไม่คิดว่างั้นนะ
โอ้เธอคลุมไว้หมดเลยเหรอ
ใช่แล้วทุกซอกทุกมุมเลยเธอต้องทำให้ดีกว่านี้ถ้าอยากกำจัดฉัน
ไม่ยุติธรรมเลย
<laughs> ลองใหม่ครั้งหน้านะ ได้เวลาอาบน้ำแล้วการทาสีทำให้ฉันเหนียวตัวไปหมดในที่สุดก็ได้ใช้เวลาคนเดียว Oh dance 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 with my hands hands hands
โอ้อยู่ที่นี่เอง ติดอยู่ในห้องที่ไร้ทางหนี เธอโดนแน่ บอกว่าครั้งหน้าทำให้ดีกว่านี้สินะ ฮ่าฮ่า นี่จะใช้เวลาสักครู่
เฮ้ยมันพังเหรอเนี่ย น้ำมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
เอาน้ำมะเขือเทศไปมันดีกับเธอมันจะหนึบหนึบหน่อยนะ เธออาจจะต้องอาบน้ำอีกรอบ อีกนิดนึงฮ่าฮ่าสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็อาบน้ำต่อได้ ถ้าอาบได้นะ
โอ้ น้ำกลับมาแล้วคงแค่ติดขัดนิดหน่อยล่ะ สดชื่นจังหลังจากการเล่นแผลงๆมันแปลกๆฮะ อร่อย
น้ำเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากเลยล่ะ
โธ่เธอเป็นพี่เลี้ยงที่แปลกที่สุดเลย
โอ้ ฉันรู้ได้เวลานอนแล้วเด็กน้อย ราตรีสวัสดิ์
แต่เธอต้องเล่านิทานให้ฟังก่อน
ฉันจะเล่านิทานกาลครั้งหนึ่งสัตว์ประหลาดเข้ามาในห้องของเธอ เขารออยู่ใต้เตียงเด็กชายโดนทิ้งอยู่ในห้องคนเดียวโดยที่ไม่มีพ่อแม่
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยหยุดเถอะ
ได้เวลานอน
นายอีกแล้วเหรอ
ช่างมันเถอะนะงั้นก็ราตรีสวัสดิ์งั้น
ในที่สุด
จีเด็กป่วนเนี่ยฮะ อะไรกันเนี่ย เหมือนในนิทานเลยฮะ <gasps> โอ้
นั่นอะไรนะฮะพี่เลี้ยงโอ้อะไรนะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
รุกฆาต โอ้ โกงกันนี่นา
โอ้ ฮะ
นี่ไปนอนเดี๋ยวนี้
ฮะเธอนี่แปลกจริงๆ
พรุ่งนี้เวลาเดิมนะ
ก็ได้
ตกลงเจอกัน ทิ้งปิดมันซะ ขอบใจ ฮะ แผ่นดินไหวเหรอ นี่มันเสียงอะไรกันเนี่ย ฉันควรไปตรวจสอบ ตอนนี้เธอทำอะไรอยู่นะ
ยิ่งดังยิ่งดีลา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 ฮะ
พอได้แล้ว
จะเอาอะไรอีกล่ะ
ปิดมันซะเดี๋ยวนี้
ของเก่านี่น่ะเหรอ อยากจะให้ดังกว่านี้เหรอได้เลยพี่เลี้ยงจัดให้ ดูท่าเต้นฉันนะ ฉันเรียนมาจากติ๊กต็อก เธอคงไม่รู้สินะก็แก่แล้วนี่นา
ฮะ ช่างมันเถอะฉันก็มีท่าเต้นของตัวเอง
ท่านั่นนะมันเก่าแล้วมั่นใจเลยว่าเธอทำแบบนี้ไม่ได้
ฉันไม่ต้องทำท่าเต้นของฉันน่ะคลาสสิกกว่า
เธอจะไปไหนแล้ว
ทางนี้บู
เดี๋ยวจะได้เห็นดีกันให้ยาก
ถ้าพลาดเธอนี่ไม่ไหวเอาซะเลยนะ ว้าว ค่อยเข้าท่าหน่อย
ฮะนี่นะให้ยา โอ้ ไม่นะเพลงของฉัน ความผิดของเธอชัด
มีปัญหาเหรอสาวน้อย
ๆ ออกไปจากห้องของฉัน
โอเค drama queen bye
เธอทำฉันโกรธชะมัดเลย โอ้ แล้วก็หิวด้วย เอาโอ้ยเจ็บชะมัดเลย
นี่เธอเรียกฉันเหรอเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้ย คือว่าฉันทำฟันหักแล้ว
ฉันเข้าใจแล้ว ฉันได้ไอเดียแล้วล่ะ
โอ้
นี่จะไม่เจ็บนะเท่าไหร่หรอก
พี่เลี้ยง
เตรียมใจไว้หนึ่ง
ไม่เดี๋ยวสิฉันต้องตัดนี่ออก
สอง
อยากได้ตัวช่วยไหมหูยของฉันสิ
ไอเดียดีนี่เอานี่แน่นดีแล้ว
สมบูรณ์แบบ
สาม
มาแล้ว
โอ้ มีอะไรหลุด
ฮ่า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 
โอ้ฝันฉันตอนนี้เธอทำลงไปแล้วนะทิ้งไปจากเธอ
อย่าโกรธเคืองกันเลยนะ
โอ้
ขอให้สนุกนะ
ตอนนี้ก็เสมอกันแล้ว งานหนักใช่ไหมเลย
เออเออเดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน
ในที่สุดก็สงบสักทีฮะเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย มันมาจากห้องนี้ เกิดอะไรขึ้นในนี้เนี่ย
ช่วยฉันด้วยฉันว่าเตียงของฉันมีผีสิง
ได้สิยายหนู
พี่เลี้ยงช่วยด้วย
อ่ะเอาเถอะ
รออะไรอยู่ล่ะมันหนักกว่าเดิมอีกนะ
อย่างงั้นเหรอ ฉันรู้จักการแกล้งนี้คิดว่าฉันไม่รู้ภาษาด้วยไง
ฉันบอกแล้วไงล่ะทำอะไรสักอย่างสิ
โอเค ลงมาสาวน้อย
เออ เออเออ เออเฮ้
อย่ามาหยำกับฉัน
เดี๋ยวก็รู้ เธออยู่ในนี้มานานเกินไปแล้ว ในเวลาคับขันยังไงก็ต้องเสี่ยงฉันขอให้ AI ทำส่วนนี้ผสมให้ฉัน ขั้นตอนแรกก็ต้องป้อนให้ฟลามิงโก้นี่ทีนี้ก็ปิดปากแล้วก็รอให้มันอึมันเพี้ยนหน่อยๆแต่ว่า work แน่ โอ้มันได้ผลโอ้มันออกมาเยอะเลยตอนนี้ก็ได้เวลาเพิ่มส่วนผสมอื่นๆแล้วฉันมั่นใจเลยว่าพี่เลี้ยงไม่รู้วิธีทำแน่นอนนี่มันดีกว่าทุกอย่างที่เธอเคยทำมาอีกสำหรับขั้นต่อไปผสมของเหลวกับอึ โอ้เหม็นฉ่ำมันเลยช่างมันเถอะนี่สำหรับพี่เลี้ยงและสำหรับส่วนผสมที่พิเศษที่สุดผงสีชมพูใส่ให้เยอะที่สุด ได้ผลหรือเปล่า
ทำให้สีสันของคุณมีชีวิต
สมบูรณ์แบบ ต้องซ่อนพี่เลี้ยง
ว่าไง อยู่ไหนน่ะ
มาเริ่มกัน
ฮะ นี่อะไรเนี่ย โอ้โอ้ ฉันบอกว่าครั้งหน้าทำให้ดีกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
อีกแล้วเหรอฮะเธอทำให้ฉันไม่มีทางเลือก
เธอทำอะไรเนี่ย เธอทำอะไรกับฉันเนี่ย นี่มันรับไม่ได้เลยอะไรกัน
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่ามาแยมกับฉัน
ยายเด็กนี่เอ้ย
โอ้ไม่นะ
กลับมานี่นะ
เออ เดี๋ยวจะได้เห็นดีกันโทรหาบอสใหญ่แม่
โอ้ลูกสาวฉันโทรหา เฮ้ลูกจ๋าฮะ
แม่คะนี่มันฝันร้าย
อ๋อ
ชัดๆเธอเป็นพี่เลี้ยงที่แย่มากๆช่วยหนูด้วยนะ
ฮะ โถลูกรักลูกดูดีมากเลยลูกคงสนุกมากเลยสินะเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวก่อนว่ายังไงนะ
ใช่ค่ะเธอเป็นเด็กดีมากเลยเราสนุกกันมากเลยล่ะค่ะ แหมดีใจนะที่พวกลูกสนุกกันเนี่ยขอให้สนุกนะจ๊ะบ๊ายบายบายค่ะ พยายามได้ดีนี่
แล้วเธอจะต้องเสียใจ
ขอให้โชคดีกับเชือกนะ
อะไรนะ
คิดซะว่าออกกำลังกันแล้วกันนะ บาย
เกินไปแล้วนะ
ฉันบอกแล้วว่าอย่ามาแหยมกับฉัน
เธอไม่ทันระวังตัวแล้วเอาล่ะคราวนี้ฉันจะเล่นเธอบ้าง เธอจะต้องกรีดแน่ฮ่าฮ่า เริ่มเลยนะ ล็อกเป้าหมาย หลังจากนี้เธอจะไม่ได้ผ่อนคลายต้องเข้าไปใกล้อีกการแกล้งนี้ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่งั้นฉันก็หมดไอเดียโอ้ตายแล้ว
ฮะ ใครทำตาหายเนี่ย นี่มันแปลกเกินไปแล้วถึงจะเป็นฉันก็เถอะ
ตาของฉันอยู่ที่เธอสินะ จับได้แล้ว
นี่ปล่อยฉันนะ
ฉันอยากเล่นเกม
ฮะ เกมอะไรเนี่ย
ฉันอยากลองยิงธนูมาตลอด อยู่นิ่งๆ
เธอแน่ใจนะว่าอยากทำแบบนี้
ฉันไม่สน
เธอไม่อยากเป็นเพื่อนกันเหรอ
เพื่อนงั้นเหรอ ฉันไม่เคยมีเพื่อน ไม่เคยมีใครขอฉันเป็นเพื่อนมาก่อนเลย
เราควรเป็นเพื่อนกันนะ
โอ้ ไม่
ยิงแม่นนี่
ฉันขอโทษเธอยังอยากเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
อยากสิและฉันสอนวิธีแกล้งให้เธอได้นะตกลงไหม
ตกลง
เริ่มจากเขาก่อนเลย
โอเค น่าจะพอแล้ว
เราจะทำอะไรล่ะ
ดูแล้วก็เรียนรู้
อ่ะฮะ
เปิดสิ เอาของที่ระลึกให้เขากัน
ฮ่าฮ่าเขาเกลียดแน่ๆ
นั่นแหละประเด็น เราจะเริ่มแล้วนะ
อ่าฮะ
เราจะให้เขาเห็นเราไม่ได้
โอ้ นี่ฉันเหรอโอ้น่ารักจริงๆ เออ แมงมุม
มาต่อกันเลยนะ อ่ะดูนั่นสิ
อ่าฮะ
เอ้ยในนี้ใส่อิฐหรือยังไงกันเนี่ย <laughs> เธอรู้ต้องทำอะไรนะ
เหมือนครั้งก่อน
บินให้สูงเจ้านกน้อย
ล็อกเป้าหมายปล่อยงูปลอมได้ โอ้ขอโทษนะคะ มีงูอยู่ระวังด้วย
ฮะ มันไล่ตามฉันเหรอเนี่ยโอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้
แปะมือแปะมือ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉันเลย
เธอเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดของฉันเลย
และเธอคือพี่เลี้ยงที่ดีที่สุดเพราะงั้นเธอสมควรได้กรอบใหญ่สุด <laughs> มาแกล้งทั้งโลกด้วยกันเธอ
งั้นก็ไปกัน ขอให้ไปสู่สุคตินะ มาทำให้มันเสร็จก่อนที่จะมีโอ้
อ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณตำรวจ
มาที่สถานีกับฉันเดี๋ยวนี้เลยสาวน้อย
เฮ้ยสุดยอดเลย
มองที่กล้องซะ
เอ้ยฉันเกลียดแสงแฟลชสถานที่นี่มันสว่างเกินไปสำหรับฉันน่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยโย
โอ้ทิ้งอะ
ทำไม ฮะ ทำไมมืดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเจ้ากล่องโง่โอเคในแชร์นี่สิ ก็ยังไม่เห็นเหรอเฮ้ยอันนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน ไม่ยอมแพ้หรอก เฮ้ยทำไมมันใช้ไม่ได้เอ้ยเอาละในเมื่อใช้ไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีอื่น โอ้โหโหอยู่นิ่งๆนะมาสโมเซล มนเนี่ยเขาสิงฉันแล้ว ยอดเยี่ยมมากเกินได้แล้ว
โอ้ โอ้ ไม่เห็นจะเหมือนฉันเลยอะ นี่มันพ่อฉัน ชุดนี้น่าเกลียดจริงๆเลย ฉันเกลียดสีส้ม
ให้ช่วยอะไรดี
ฉันต้องการชุดใหม่
ได้เลย
เก่งมาก
มาใช้ความสร้างสรรค์กันหน่อย <laughs> นี่จะได้ไปพาแล้วของเธอกลับสู่แบบเดิม เฮ้ยเสร็จแล้วอะไรสิ
นายรู้ใจฉันจริงๆ เก่งมากเลยทิ้ง กลับมาสีดำอีกครั้งสัตว์โปรดเข็มขัดดำ ดีขึ้นเยอะ ได้เวลางีบแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ฉันตัวอ่อนขนาดนี้เลยเหรอแจ๋ว งีบเสร็จแล้ว ฮะ
อร่อย
โอ้ ฉันก็หิวเหมือนกันนะ
เอาบ้างไหม
โอ้เอาสิเอา
ฮ่าฮ่าฮ่ายายเด็กโง่ วันนี้ฉันรู้สึกใจกว้าง
โอ้นั่น
อุ๊ปส์ ฉันล้อเล่น <laughs>
เฮ้ยแล้วคุณจะต้องเสียใจฮะ โอ้เฮ้ย มานี่หน่อยสิ
ต้องการอะไรเหรอหนู
ฉันขอปิรันย่าค่ะ
ฮะ ฉันไม่หาให้หรอก
ตานายแล้วทิ้ง
ทำก็ได้รอสักครู่นึงนะ
ขอบใจนะทิ้ง
เอามาแล้ว
ขอบคุณ
เป็นเด็กที่แปลกจริงเลย
เป็นบ่อที่เหมาะกับปิรันย่าของฉันมาก bye bye ขั้นแรกเสร็จแล้วทีนี้ก็ขั้นสอง นี่แหละที่ฉันต้องการใครไม่ชอบคุกกี้กับสลามกันล่ะฮะ คุกกี้นี่น่ากินมากฉันจะกินมันแล้วนะ
หยุดหยุดเลย ฉันชอบคุกกี้ งำอร่อยจัง อร่อยอร่อย โอ้รู้สึกแปลกๆแฮะ โอ้ท้องฉันทำไมมันปวดแบบนี้ล่ะโอ้โหโอ้โห โอ้ย
โอ้ใช้ชักโครกของฉันก็ได้นะคุณตำรวจ
ดีเลย เร็วเขา โอ้
ทีนี้ได้เวลาเอาคืนแล้ว
โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้อะไรกันน่ะโกรธฉันอยู่ไหมเนี่ยโอ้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 ย
โอ้ ดราม่าเกิน เอาละนั่นป๊อปคอร์นใช่ไหม โง่เง่าจริงๆเลย ขอบใจปิ๊ปิ๊ว้าว ไม่เลวนะโอ้
เฮ้ยเธอ ได้เวลากินข้าวแล้ว
ยอดเยี่ยมเลย
กินซะ
อะไรกันเนี่ย อี เหนือด้วย แถมไม่น่ากินเลยแหวะขยะแขยง ฝันไปเถอะ
พระเจ้าอาหารรองฉันเลย
โอ้ฉันคิดอะไรออกแล้ว ขอโทษทีนะแมลงสาบน้อย มาแกล้งเขากัน เฮ้เฮ้เฮ้
เออฮะ
เฮ้คุณตำรวจ
ฮะ
นี่มันอร่อยมากเลย
ไม่นะไม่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 
อ้าวงอมงอมตานายแล้ว
โอ้
อรุณสวัสดิ์
Good morning
โอ้เออ
<laughs> มาใช้เวลาที่มีสร้างสรรค์ผลงานสักหน่อยกันไหม
โอเค โอ้เยี่ยมมากเลยทิ้ง
มอร์ทิเชียต้องชอบแน่ๆ
กล้ามเนื้อที่แข็งแรงจะพาฉันออกจากที่นี่สักวัน
โอ้ยหนึ่งสองเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบฉันชนะ
วิเกมโง่ๆเว้ย
โอ้โห
ดีขึ้นหน่อย
อ๋อเธอทำอะไรน่ะ
ฉันกำลังฝึกเต้นอยู่นะ
ทำได้ดีนะ
ภารกิจล้มเหลว
ตัวเลขนี่แหละโอ้โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวฉันช่วยเอง กุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหนโอ้
ช่วยด้วย
เจอแล้ว อะไรเนี่ย อ๋อดูแปลกๆแฮะ ข่าวนี้ฉันจะไม่ตกหลุมพรางเธอหรอก จับได้แล้ว ฮ่าฮ่าตลกมากเลย
จริงเหรอ <laughs> จับได้แล้วเหรอเนี่ย
มือสมัครเล่นโอเคกาแฟของฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันต้องการมัน โอ้เย็นจัง อ๋อ
บ้าจริงๆ ฉันชอบ knitting มาก โอ้ไม่นะฉันต้องหนีแล้ว ทิ้ง
ว่ายังไงเอ่ย
ฉันต้องการแผนหนี นี่มันน่าจะช่วยได้นะอ่ะนี่
สำหรับอะไรน่ะ
ฉันต้องการกุญแจนะ
ได้เลย <laughs> นี่ไง
อะไรกันเนี่ย
โอ้โหและอันนี้ล่ะ
ไม่
อ๋อบางทีน่าจะเป็นนี่หรือเปล่า ตุ้มตุ้ม
เฮ้ยเอาล่ะฉันทำเองก็ได้นะ อ่ะ อ่ะเสร็จแล้วนี่คือกุญแจสำหรับหนี มาลองกัน นี่น่าจะง่ายนะ เอ้าอย่างที่คิดเลย บอกว่ามือสมัครเล่นงั้นเหรอฮะ โอ้โอ้
เธอคิดจะหนีไปไหนกันฮะ
ให้ตายสิ
เอากุญแจมา
เอาไป
ขอบคุณแล้วกลับเข้าห้องขังไปซะ <laughs> โอเคผ่อนคลายกันสักหน่อย โอ้มีคนหนีออกจากห้องขังงั้นเหรอ
อ่าฮะ ทิ้งเอากุญแจมาให้ฉันเร็วเข้า
ไอเลย
นั่นอยู่นั่นไงตรงนั้นน่ะ
นี่เหรอโอเคตุ๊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  มาแล้วดูสิ
อะไรกันเนี่ยฉันต้องการกุญแจอันนู้น
โอ้ใช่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 กุญแจ
ใช่ตรงนั้นแหละ
โอเคโอเคนี่เหรอ โอ้โอ้นี่ไงเอาล่ะ
โอ้เอาจริงเหรอเนี่ย ฉันต้องการกุญแจไง
โอ้โอ้ใช่กุญแจ
โง่จริงๆอุ้ย
เอ้ย ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย
ดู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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อ โอ้กุญแจยังปลอดภัยดีโอ้ดีนะเนี่ยที่กุญแจยังอยู่ <laughs> โอ้ เสร็จแล้ว ทำไมเงียบจังเลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยวรู้เลย เธอต้องหลงกลแน่ๆ <laughs> เอาละ ดูแล้วนะ วางไว้ที่ไหนดีโอ้เป็นจุดที่ดีเลย
ฮะ อะไรกันน่ะ นี่มันเป็นทริคอะไรหรือเปล่านะฮะ วิธีการหนีออกจากคุกไหนดูข้างในหน่อยสิ ล้อกันเล่นหรือไง
ฮ่าฮ่าฮ่า
เข้าใกล้อิสรภาพมากขึ้นเหรอ
ฮ่าหลงกลแล้ว
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย น่ารังเกียจชะมัดเลย
เดี๋ยวอ๋อ ให้เธอทำอะไรเนี่ยเอ้ย หยุดนะ
ขยะนี่คนลงถังขยะไปซะ
ไหมหนังสือฉัน ไม่ ไม่
บอกลาหนังสือของคุณได้เลย มายกระดับให้สิ่งที่ทำกันหน่อยสารเคมีสักหน่อยจะเป็นอะไรไปล่ะฮะ พร้อมสำหรับยาวิเศษกันหรือยังไม่ใช่สิ่งที่ฉันชอบเท่าไหร่แต่ก็โอเค ต่อไป เราต้องใช้ glitter ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ชอบอยู่ดี อีกนิดหน่อย และมาคนกันเถอะ เรียบร้อย ไหนดูสิ เออโอ้ อี น่าจะได้แล้วล่ะมั้ง เฮ้ยคุณตำรวจ
ฮะ
ดูสินั่นมันค้างคาวอะ
ไหนค้างคาวเหรอ ฮะ เออ ฮะไม่มีค้างคาวสักหน่อยโกหก
เออโทษที
โอ้ โอ้เวนส์เดย์โอ้ โหเวนส์เดย์ฉันรักเธอ
อี ให้ตายสิ โอ้ เร็วเข้า
ฮะโอ้กางเกงฉัน โอ้ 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 โอ้โอ้
ได้เวลาเปลี่ยนเป็นแผน B เมื่อทุกอย่างผิดพลาดเราก็ต้องเปลี่ยนวิธี
เฮ้ยเธอกำลังทำอะไรนะเวนส์เดย์ อะไรเนี่ยเธอบ้าหรือเปล่า
คราวนี้กุญแจเป็นของฉันแน่
ทำไมฉันใส่เดรสล่ะ ฮะ โอ้เย้
ฉันเหนื่อยมากเลย
โอ้ยฉันด้วย
พาฉันออกไปจากที่นี่ที
ฮะ เย้เย้ กล่าวฉันจบแล้วฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่านี่คือกุญแจจะทำอะไรก็ทำฮ่าฮ่าฮ่า
เอาจริงเหรอเนี่ย ฮะ จริงอะ โอเคงั้นอะ เอาล่ะ ได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว